ก็ในวันนี้นะครับจะเป็นเกมแนว RPG หรือว่าเกมแนวสวมบทบาทมาแนะนำท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่มองหาเกม RPG ที่ยังน่าเล่นในปี สองพันยี่สิบสี่ มีระบบดีอยู่ด้วยเนี่ยก็คือต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลย รวบรวมมาให้ท่านผู้ชมมากถึง ยี่สิบ เกมเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้เกมแบบจุกๆ คลิปนี้มีให้ท่านผู้ชมอีกแล้ว ก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไว้ได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิก การกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
Above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are
เกมนี้มีชื่อว่า Uncharted Waters Origin นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนแล้วตัวเกมนี้เป็นเกมที่จะมีอะไรแต่ให้เราเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมาย แม้กระทั่งการทำ quest ในเนื้อเรื่องเองจะเป็น quest ในหมู่เกาะต่างๆหรือว่าเป็น quest แต่ละบุคคลก็มีเหมือนกันนะครับ มีการจ้างตัวของตัวละครหรือว่าทหารของเราเนี่ยเป็นกำลังเสริมของเราได้ด้วยนะครับ มีการซ่อมเรือ มีการติดตั้งอุปกรณ์เรือ มีการอัปเกรดตัวละคร มีการขายนะครับ โอ้ระบบมันเยอะมากนะครับ พูดไม่หมดเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวเกมนะครับจะเป็นการต่อสู้แบบรูปแบบ Turn Based RPG นะครับ ก็คืออาจจะมีการยิงเรือนะครับฝั่งตรงข้าม หรือว่าอาจจะส่งคนไปโจมตีก็ได้แล้วแต่ว่าตัวเกมจะให้เราเนี่ยเล่นเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้แล้วก็หาเกมที่เป็นระบบเยอะระบบแน่นๆอยู่เกมนี้ตอบโจทย์มากๆก็สามารถมาเล่นกันได้เลยนะฮะ Sands of Salzaar นะครับเนาะสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว Action RPG บวกผสมแนว Open World แล้วก็บวกผสมแนววางแผนกลยุทธ์เข้าไปด้วยนะครับซึ่งตัวเกมนะครับเป็นเกม พี ซี ที่ port ลงมามือถือ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะออกแนวการ์ตูนการ์ตูนหน่อยเนาะภาพกราฟิกอาจจะไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันจะเน้นแบบว่าการ์ตูนแนวสมัยในยุคก่อนๆนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับจะเป็นรูปแบบ Open World แล้วก็รูปแบบ Open World ค่อนข้างที่ใหญ่มากๆคือแบบใหญ่มากจริงๆนะครับก็คือ quest ต่างๆ เราทำได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับเราเนี่ยยังสามารถเลือกคลาสอาชีพได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับมีการขี่ม้านะครับมีการอัปเกรด skill ต่างๆ ค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับใครที่อยากไปลองเล่นเกมนี้ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้ แต่ว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมเสียตังค์นะครับค่อนข้างจะมีราคาที่สูงอยู่เหมือนกันได้เหมือนกันนะ เราก็มาอยู่กับเกมภาคต่อกันบ้าง อย่างเกมที่มีชื่อว่า Endless Nightmare ห้า Clues นะครับตัวเกมนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ใครหลายคนชื่นชอบนะครับเพราะว่า Endless Nightmare ก็ได้ผ่านมาห้าภาคกันที่เรียบร้อยแต่ละภาคเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไป แล้วก็ในภาคที่ห้านี้ก็จะเป็นภาคเกี่ยวกับแนวสไตล์จีนนะครับที่เราเนี่ยจะรับบทเป็นชายที่มีวิชาการต่อสู้ที่ได้ร่ำเรียนมานะครับแล้วก็ตัวของเขานะครับก็ต้องออกตามหาน้องของเขานะครับที่โดนลักพาตัวไปนะครับในการเข้าไปพัวพันกับเรื่องเกี่ยวกับการลักพาตัวก็จะไปสู้กับภูตผีปีศาจที่อยู่ในเกมนะครับซึ่งตัวเกมใน ตัวของ Endless Nightmare เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะมันมากๆนะครับเนาะตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคห้านี่ก็ยังคงมันอยู่ แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีการใช้พลังด้วย แล้วก็มีการใช้ดาบด้วยนะครับ แต่ละพลังก็จะมีตั้งแต่เป็นธาตุน้ำแข็งธาตุไฟธาตุลมก็ว่ากันไปแล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะเลือกใช้ตัวไหนนะครับ แล้วก็ดาบก็มีให้เราเลือกเล่นเหมือนกันนะครับ ก็มีเกมหนึ่งที่เล่นสนุกแล้วก็เล่นเพลินๆได้นั่นเองนะ Only Victory นะครับสำหรับตัวเกม Only Victory เนี่ยจะเป็นเกมแนว ต่อสู้นะครับที่เราเนี่ยจะควบคุมทหารแต่ว่าจัดทีมทหารของเราเนี่ยไปสู้กับ ฝั่งศัตรูซึ่งตัวเกมนะครับเป็นเกมที่เล่นง่ายๆ แล้วก็ไม่กินสเปค แล้วก็เป็นภาพกราฟิกออกแนว pixel art ด้วย ซึ่งตัวเกมนะครับจะให้เราเนี่ยจัดทีมทหารของเรา แล้วก็ในทีมทหารของเราเนี่ยจะมีหลายสายมาก แล้วก็ตัวละครภายในเกมเนี่ยมีมากถึง เจ็ดสิบ ตัวละครให้เราไปเล่นกันด้วย เกมเนี่ยจะเล่นเป็นด่านนะครับจะเล่นเป็นด่านเป็น chapter ไปเรื่อย แล้วก็ในแต่ละตัวละครจะมีเลเวลของเขาด้วย แล้วก็มีตัวของการสุ่มตัวละครเพื่อจะนำมาจัดทีมด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้เนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะ Over the Gear นะครับสำหรับเกม Over the Gear นะครับจะเป็นเกมแนว Turn Based RPG ที่เราเนี่ยจะลงไปตะลุยด่านที่จะแบ่งโซน แล้วก็ในแต่ละโซนต่างๆ จะมีพวกศัตรูต่างๆที่จะไม่ซ้ำกันเลย ซึ่งตัวละครของเรานะครับเรายังสามารถเลือกเล่นได้ค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากการสุ่มกาชามาเล่นนะครับเนาะแล้วก็แต่ละตัวละครก็จะมี skill แตกต่างกันไปด้วยนะครับตัวเกมก็น่าจะเป็นแนว turn-based แล้วก็เราเนี่ยยังสามารถเล่นตามเนื้อเรื่องเล่นตามด่านไปเรื่อยนะครับ skill ก็มีให้เรากดด้วยเหมือนกันนะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับสามารถไปลองเล่นกันได้แต่ว่าเกมนี้ยังไม่มีใน Play Store ไทยมีเฉพาะใน Store ต่างประเทศ เท่านั้นสามารถไปลองเล่นกันได้ภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวแอคชั่นกันบ้างนะสำหรับเกมแนวแอคชั่นนะครับก็มีชื่อว่า The Legend of Tianding นะครับสำหรับ The Legend of Tianding นะครับจะเป็นเกมแนวสไตล์แอคชั่นบวกผสมแนว side แล้วก็ soloing นะครับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องบวกผสม แนวต่อสู้เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับจะพูดเรื่องราวที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นผู้ที่ผดุงความยุติธรรมในยุคสมัยยุค สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งก็อารมณ์คล้ายๆเกมแนวสไตล์กังฟูเนี่ยต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยสู้กับเหล่าร้ายนะ แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีบอสต่างๆให้เราไปเจอกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปเนาะเรายังสามารถใช้ skill หรือว่าปัดกระสุนอะไรต่างๆก็ขึ้นอยู่กับเราได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินด้วยสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสวมบทบาท RPG Action RPG Adventure ที่จะทำให้เราเนี่ยลงไปตะลุยด่านไปผจญภัยด้วยนะครับ ซึ่งตัวเกมนะครับจะออกแนวสไตล์คล้ายๆตัวของ roguelite อยู่เหมือนกันนะครับก็คือตายแล้วก็เกิดใหม่ในด่านแรกเกมนี้จะสามารถนำของไปขายได้ ตัวเกมนี้นะครับมีเวอร์ชั่นทั้งเป็นแบบฟรีตัวของเวอร์ชันทดลองแล้วก็เป็นแบบเสียตังค์นะครับใครที่จะเล่นเป็นแบบตัวเต็มก็ไปซื้อดูได้หรือว่าสำหรับใครที่อยากไปเล่นตัวทดลองก่อนก็ไปเล่นกันได้นะครับตัวเกมจะเป็นการเล่นแบบ Hack and Slash นะครับคือตีแล้วโยกแล้วก็ตัวเกมในเกมนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่ยากมากๆนะครับก็คือศัตรูจะมาแบบไหนจะฟันอย่างไรเราต้องดูให้ดีนะครับไม่งั้นเราจะตายง่ายมากๆนะครับตัวเกมจะมีสภาพแวดล้อมที่สวยงามมากๆสภาพอากาศในตัวเกมนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆยิ่งมีอาวุธที่ดีหรือว่ามีการซื้ออาวุธที่ดีมีการอัปเกรดตัวของอาวุธต่างๆอัปเกรด skill เวทมนต์ต่างๆก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นมากๆนะครับเนาะภาพกราฟิกในตัวเกมนะครับจะเป็นภาพกราฟิกแนว สอง ดี ภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับเนาะกราฟิกออกแนว pixel art นะฮะก็จะมีชื่อว่าฮีเกนฮีรูติวนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกม RPG แนววางแผนกลยุทธ์นะครับซึ่งตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวสไตล์ Anime Turn Based นะครับตัวเกมนะครับค่อนข้างจะเล่นง่ายๆ เล่นชิวๆนะครับตัวเกมจะอยู่ในโลกแบบไซไฟนะครับแล้วก็ตัวเกมนี้นะครับจะมีตัวละครต่างๆให้เราไปเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มี หก อาชีพ แล้วก็บวกอีก ห้าธาตุให้เราเนี่ยได้ไปเลือกเล่นกัน แล้วก็แต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปด้วย มีโหมดหลายโหมดค่อนข้างจะให้เราเล่นนะครับ มีโหมดที่เป็นโหมด dungeon farm โหมดเปิดกาชาปองก็มีนะครับก็ภาพกราฟิกภายในเกมนี้นะครับค่อนข้างจะมีกราฟิกที่ค่อนจะสวยงามมากๆเลยมือถือสเปคต่ำอาจจะเล่นไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวเกมจะเล่นแบบระบบ auto นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นแบบระบบ auto ก็สามารถทำได้นะครับเนาะเกม Harry Potter Magic Awareness นะครับตัวเกมก็เป็นแนว RPG นะครับเราเนี่ยจะลงไปอยู่ในโลกแห่งเวทมนต์นะครับที่เราเนี่ยจะได้เป็นนักเวทมนต์ฝึกหัดนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับจะเป็นรูปแบบเกมจะมี quest ต่างๆให้เราเลือกเล่นเนี่ยค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับมีระบบต่างๆนะครับก็จะเป็นระบบที่เราเนี่ยสามารถจัดทีมจัดการต่อสู้ได้ด้วยนะครับจัดแทนนะครับระบบเพื่อนก็มีนะครับระบบแต่งห้องก็ยังมีเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็มีระบบเปิดกาชาปองแล้วก็ costume ตัวละครด้วยนะสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเนาะก็เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เล่นค่อนข้างสนุกเกมนี้มีชื่อว่า Project Zeno นะครับสำหรับตัวเกม Project Zeno เนี่ยจะเป็นเกม แนววางแผนกลยุทธ์ที่เราเนี่ยจะสามารถใช้การ์ดได้ตามที่เราต้องการเลย ก็คือการ์ดของเราเนี่ยจะมีผลต่อการใช้ skill ก็มีผลต่อรูปเกมมากๆ ขึ้นอยู่ว่าเราจะใส่การ์ดตัวไหนให้เหมาะสมกับรูปเกมนั้นๆนะครับตัวเกมจะค่อนข้างใช้ตัวของความคิดมาช่วยค่อนข้างเยอะเลยนะครับใครที่ชื่นชอบแนวนี้ก็สามารถไปเล่นกันได้ แล้วก็การเล่นภายในตัวเกมก็จะเป็นการเล่นแบบแนว turn-based นะสลับกันใช้การ์ดแล้วก็สลับกันตีนะครับเนาะภาพกราฟิกภายในเกมนะครับจะเป็นภาพกราฟิกออกแนว สอง ดี ภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถมาลองโหลดมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะ เกมในตำนานอีกเกมหนึ่งอย่างเกมที่มีชื่อว่า Cat Quest ทู นะครับสำหรับเกม Cat Quest ทู เนี่ยเป็นเกมที่ port ลงมาจาก พี ซี แล้วก็เป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่ารับรองระบบภาษาไทย มีซับไทยให้เราได้ดูกันด้วย ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว Action RPG ประจนภัยแล้วก็เป็นแบบ Open World ด้วยกราฟิกมันจะเป็นแนว สอง มิตินะครับที่เราเนี่ยจะไปอยู่ในโลกน้องเหมียว ในโลกแบบแฟนตาซีนั่นเองนะครับ เกมนี้ครับยังสามารถเล่นในรูปแบบโซโล่ในรูปแบบ co-op กับเพื่อนได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเอาไอเทมต่างมาอัปเกรดตัวของเราให้มีความสามารถเพิ่มมากขึ้นได้ ตัวเกมยังมีไอเทมใหม่ๆที่เราเนี่ยยังยังต้องไปลองกันค่อนข้างเยอะแยะมากมาย ต้องบอกว่าตัวเกมค่อนข้างจะเล่นสนุกและเพลินมาก แล้วก็จะมีความน่ารักมากๆเลยนะครับ ใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปเล่นกันได้ แต่ว่าตัวเกมจะอยู่ใน Apple Arcade ว่าอยู่ใน iOS เท่านั้นนะครับ Play Store ยังไม่มีนะ เกมที่มีชื่อว่า Dark and Light Mobile นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว sandbox ผสมแนวเอาชีวิตรอด และก็ผสมแนวเวทมนต์กันไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะสร้างจาก Unreal Engine โฟร์ เลย ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่กินสเปคมากๆนะครับ เราเนี่ยสามารถเดินไปไหนก็ได้วิ่งไปไหนก็ได้ตามที่เราต้องการหรือว่าเราเนี่ยจะสามารถเล่นตาม quest เล่นตามภารกิจก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวเกมยังสามารถสร้างตัวละครได้ เกมเนี่ยก็จะมีระบบการ craft ของครับของไปล่า monster ก็สามารถทำอาหารได้เลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเล่นแบบไหนเขาน่าจะทำออกมาได้ดีเลยนะครับ สามารถสร้างบ้านได้ด้วยนะสำหรับตัวเกมนี้สำหรับใครที่อยากลองเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ เกมที่มีชื่อว่า Dragon Hand นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นไม่ยากนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยจัดทีมตัวละครของเราเนี่ยไปสู้กับตัวของฝั่งตรงข้ามหรือว่า เอ็น พี ซี นั่นเองนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีคลาสต่างๆ ที่เราเนี่ยสามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการเลย เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันมีคลาสที่เยอะมาก แล้วก็โหมดภายในเกมหรือว่าด่านภายในเกมก็เยอะเหมือนกัน เพราะว่าเราเนี่ยจะสามารถไปสู้ได้ทั้งตัวของถ้ำป่าหรือว่าพื้นที่ราบก็ขึ้นอยู่ว่าภารกิจหลักภารกิจเสริมให้เราไปสู้กับฝั่งไหน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีพวกอาวุธต่างๆ เครื่องมือต่างๆ ที่เราเนี่ยสามารถสวมใส่ให้แก่ตัวละครได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยครับยังสามารถสร้างตัวละครได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ชื่นชอบสไตล์แนวไหนก็สามารถสร้างได้เลยนะครับ แล้วก็ภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่สวยงามมากๆเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมนี้ก็สามารถเล่นในทั้งตัวของ พี ซี iOS แล้วก็ Android ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะ เกมแนวต่อสู้แล้วก็เป็นแนวมันๆกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Phantom Blade Executioner นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวสไตล์กังฟูแนวสไตล์จีนหน่อยๆแล้วก็จะอยู่ยุคสมัยที่แบบว่ากำลังภายในหน่อยๆนะครับตัวเกมเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องให้เราได้ไปติดตามกันด้วยนะครับเนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับอะไรก็ไปเล่นกันไปได้ ตัวเกมเนี่ยยังสามารถเล่นคนเดียวก็ได้เล่นกับเพื่อนก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเล่นในสไตล์แนวไหน ตัวเกมก็จะมีระบบเปิดกาชาปองเพื่อนำเอาตัวละครต่างๆ มาเล่นได้เหมือนกัน แต่ละตัวจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วย ใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้ภาพกราฟิกมันจะเป็นแนวลายเส้นจีนไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับก็มาอยู่สำหรับเกมแนว Idol RPG กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Blood Knight Idol ทรี ดี นั่นเองนะครับเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะลงไปตะลุย dungeon เกมเนี่ยไม่มีอะไรบ้างแค่เราเนี่ยปล่อยให้มันเล่นเองนะครับเราเนี่ยมีหน้าที่แค่อัปเกรด skill ตัวละครอัปเกรดดาบตัวละครให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะจะมีกราฟิกที่มันสวยงามมากๆ เพราะว่าใช้ Unreal Engine ในการสร้างเลยนะครับดาบอะไรต่างๆนะครับเราเนี่ยสามารถเปิดกาชาปองเอามาอัปเกรดตัวละครของเราได้นะครับสำหรับใครที่อยากเป็นสายฟรีก็สามารถเล่นเก็บได้ก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเนาะเกมเนี่ยมันจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนั่นเองนะเกมแนวสไตล์อนิเมะกันอยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Shield Hero Rise นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้จะเป็นเกมจากอนิเมะชื่อดังอย่างผู้กล้าแห่งโล่หรือว่าผู้กล้าโล่ผงาดนั่นเองนะครับที่เรารู้จักกันนะครับตัวเกมนี้นะครับจะอิงตามอนิเมะเกือบทั้งหมด แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นแนว Turn Based RPG มีระบบ auto ให้เราได้ไปเล่นกันด้วยนะครับตัวเกมมันจะต่อสู้เองนั่นแหละ ตัวเกมนะครับมันจะมีข้อพิเศษก็คือมันจะอิงตามอนิเมะนะครับในเรื่องของโล่นะครับที่เราเนี่ยสามารถเลือกโล่ได้ว่าเราเนี่ยจะเอาโล่ไหนไปใช้งานนะครับแต่ละโล่ก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะไปปลดล็อกโล่ตัวไหนมาเล่นด้วยนะครับเนาะตัวเกมเนี่ยมันจะเล่นตามเนื้อเรื่องก็ได้นะครับหรือว่าจะเล่นลง dungeon ก็ได้เหมือนกันเปิดกาชาปองเอาตัวละครต่างๆ มาเล่นได้ด้วยเหมือนกันนะเป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินๆได้แล้วก็ตัวของตัวละครจะเป็น size mini หน่อยนะครับอาจจะเป็นตัวละครที่ไม่ได้เหมือนจนเกินไป แต่ว่าใน cutscene ที่เขาทำก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมผจญภัยเล่นมันๆเล่นมันเพลินมีเนื้อเรื่องให้เราได้ดูแล้วก็กราฟิกที่มันสวยงามมากๆนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า Death's Door นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นยมทูตอีกานะครับที่เขาเนี่ยจะต้องไปตามหาดวงวิญญาณที่เขารักษาดูแลเขาอยู่นะครับซึ่งดวงวิญญาณที่เขาดูแลอยู่นั้นนะครับโดนใครไม่รู้นะครับขโมยไปนะครับเขาเนี่ยก็ต้องตะลุยผจญภัยแล้วก็ไปเอาดวงวิญญาณนั้นกลับมาให้ได้นะครับในการตะลุยหรือว่าในการไปผจญภัยเนี่ยก็จะเจอศัตรูต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะครับที่จะมาคอยจัดการเราไม่ให้ไปเอาดวงวิญญาณนั้นเลยนะครับตัวเกมเนี่ยเขาน่าจะมีด่านหลายด่านแล้วก็มีบอสต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกัน แล้วก็จะมีการเก็บอาวุธต่างๆ ได้เยอะเหมือนกัน แล้วก็ skill ต่างๆ มีให้เราเลือกเล่นเหมือนกัน เนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้ เกมนี้สามารถเล่นได้ทั้ง Android และก็ iOS แต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะต้องเป็นสมาชิกของ Netflix ก่อนเท่านั้นถึงจะเล่นเกมนี้ได้นะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ เกมแนว Turn Based กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Summoner Race War Legend RPG นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะลงไปอยู่ในยุคที่เต็มไปด้วย monster แล้วก็สัตว์ประหลาดต่างๆนะครับตัวเกมเนี่ยจะสามารถจัดทีมตัวละครได้มากถึง ห้า คนเลยทีเดียว จะเล่นตามภารกิจเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวเกมนี้ยังสามารถเปิดกาชาเพื่อนำเอาตัวละครต่างๆ ที่เป็นคลาสดีๆเนี่ยมาจัดทีมให้เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นได้ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีภาพกราฟิกที่สวยงามมากๆ ตัวเกมยังสามารถจัดทีมเพื่อไปสู้กับบอสได้ด้วย แล้วก็สามารถจัดทีมเพื่อไปสู้กับผู้เล่นออนไลน์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้ แล้วก็กราฟิกก็ไม่ได้สวยจนเกินไป มือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นั่นเองนะ เกมที่มีชื่อว่า Returned Warrior RPG นะครับ เรานี่จะได้รับบทเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่จะมาอยู่ในมิติแห่งดินแดนปีศาจแล้วก็มันจะมีมิติที่เปิดมาอยู่เรื่อยๆ ตามเวลาที่ปีศาจเขากำหนดที่จะมาทำร้ายโลกนะครับ เราเนี่ยจะต้องคอยปกป้องโลกของเราให้ได้ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นการเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเก็บทรัพยากรนำเอาเหล่าอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ มาอัปเกรดตัวละครของเราให้แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ทำให้เกมเนี่ยเล่นง่ายมากขึ้น แต่ว่าหลักๆตัวเกมก็ไม่ได้เล่นง่ายอะไร เพราะว่ายิ่งเราอัปเกรดเยอะตัวละครก็มีการอัปเกรดอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะก็ภาพกราฟิกก็จะเป็นแนว pixel art ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมที่มีชื่อว่า Arcane Hero นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว Turn Based RPG ที่เราเนี่ยจะอยู่ในอาณาจักรแห่งเวทมนต์นะครับที่ต้องไปสู้กับฝั่งศัตรูนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยสามารถจัดทีมตัวละครแล้วเราเนี่ยสามารถไปลง dungeon เล่นตาม quest เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ ตัวเกมก็ยังมีระบบการเปิดกาชาด้วยเหมือนกันตัวเกมก็ยังมีการอัปเกรดตัวของตัวละครต่างๆ ด้วยเหมือนกัน ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับแล้วก็รูปแบบภาพเนี่ยจะเป็นแบบ สาม ดี เลยนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะโอเคนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับเกมแนว RPG หรือว่าแนวสวมบทบาทนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยได้ชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม